ครับวันนี้ก็เป็นบรรยากาศเช้าของวันก่อนที่เราจะเดินทางกลับ นะครับ จากเมืองบาตังอาไซนะครับ
อันนี้เรากำลังเดินทางออกนะครับจากบ้าน ก็มีญาติพี่น้องมาส่ง ก็ไปส่งเราที่ท่าเรือนะครับ ก็บางส่วนก็กำลังเดินตามมาในขณะนี้ครับ ครับตอนนี้เรากำลังเดินทางไปสู่ไปที่ท่าเรือนะครับมีญาติพี่น้องตามมาส่งเราที่นี่หลายคนเลยครับ อ่า อ่านี่เป็นเส้นทางที่จะไปสู่ที่ท่าเรือครับ อ่า อ่านี่ภูเขาล้อมรอบนะครับเราอยู่ในหมู่บ้าน ตอนนี้ญาติพี่น้องก็มาส่งเราที่ท่าเรือนะครับ ก็มากันอย่างคับคั่งนะครับเต็มไปด้วยความอบอุ่น อ่ามันเป็นความอบอุ่นที่เกิดขึ้นนะครับ บรรยากาศแห่งความอบอุ่นนะครับมีญาติพี่น้องมาส่งเรา อืม ส่วนหนึ่งที่ท่าเรือก็เราถ่ายรูปด้วยกัน ไม่เอา เดี๋ยวเราก็จะต้องมาจากทางกลับ
Oke.
ไปแล้ว terima kasih.
See you again.
Thank you. ก็มากันเรื่อยๆนะครับ อ่าตอนนี้ก็มาถึงนะครับ
Rombongan yang mengantar.
ที่หมู่บ้านตัมโบโรนะครับบาตังอาไซ
ครับบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความอบอุ่นนะครับ
ตอนนี้เป็นบริเวณท่าเรือนะครับ
มีญาติพี่น้องเนี่ยเดินทางมาส่งเราอย่าง
ต่างก็มา
หลายคนนะครับ และก็บรรยากาศในขณะนี้ก็คือ
นี่ผมก็เดินพา
มีการร่ำลากันนะครับ มีการโอบกอด มีการ จับมือเพื่อเป็นการร่ำลานะครับ เป็นเวลากว่าร้อยปีนะครับ ที่ไม่เคยมีญาติพี่น้องมาจากประเทศไทยมาเยี่ยมนะครับ มันเป็นครั้งแรกนะครับ ทำให้ทุกคนเนี่ยรู้สึก
บรรยากาศเป็นไปด้วยความอบอุ่นนะครับ
ถึงความประทับใจนะครับ รู้สึกถึงความผูกพันที่มีต่อกันนะครับ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้ มันยากที่จะพูดออกมาเป็นคำพูด
อ่าเต็มไปด้วยความอบอุ่นนะครับ ญาติพี่น้องก็มารอส่งเราที่นี่ อ่า ครับเดี๋ยวก็จะมีการถ่ายรูปกันอีกรูป
Big Family bin Ahmad.
เอาวิดีโอวิดีโอ
Lahir dan batin.
อ่าวิดีโอ
Neng Song Sang. All family Haji Sapi'i dan Haji Kasim. Oh, Ahmad dulu.
อ่า
Oh, macam tu.
อ่า
Selamat jalan keluarga dari Thailand.
Sampai jumpa
Family bin
tahun depan Thailand pulang ya. Thailand.
Tahun depan mata saya ayo Thailand.
อ่า อ่าโอเค อ่าตอนนี้กำลังขึ้นเรือครับ
Iya, iya, ini lah berapa nih?
น้ำบางตัวหนังแล้วน้ำหนังจางปาบจางปาบหนังแกหัว โอ้ย บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม
ไม่ความเนาะ
อันนี้เรือ
ความก็ไม่เอาไอ้เนาะ Ada apa, Pak?
เรือหนัง
Iya.
อ่า
Bisa, Pak. Eh.
ครับ จะปิด อ่านี่ครับเราอยู่ที่ท่าเรือก็มีญาติพี่น้องมาส่งเรา อืม อ่าตอนนี้เรือก็จะออกเป็นเรือลักษณะเป็นเรือยาวแบบนี้นะครับ ใช่จ้าถ่ายวิดีโอมาแต่หลังเลยบอกจากอ่ะทำถ่ายวิดีโอมามั้ง
ถ่ายถ่ายวิดีโอมาแต่หลังเลยวะ
อ้าม
Naik kapal kan udah biasa. Ya.
Tapi
naik ini, ini lebih seru.
เอาละ
Siapa ini?
ฮะ
Ini lebih seru nih. Takut juga saya. Kalau kesininya kan melawan arus, kali ini kan ngikutin arus. Aman ya? Honda itu, mesinnya Honda semua.
Bisa berenang.
อ่า
Insyaallah.
Perjalanan perjalanan
อ่า
Sungai Batang Asai sampai ke Thailand.
อ่า Haji Kasim ไปทางนี้ดีกว่าเนาะ
Nah, Haji Kasim pakai perahu uh, nyusuri Sungai Batang Asai ini sampai ke Thailand.
บอกว่าวันนี้เรามีโอกาสได้ไป
Inilah sungai yang dia lewati. Apa kak? Dorong dikit. Di. Abi bantu jajah Bi, bantu dorong. Bi, Bi, bantu bantu mundur, bantu mundur. Penyangai kok.
อ่านี่ครับเราก็มีญาติมาส่งเรา
Ah, kan kayak di bumi awas tak bahu.
Siap. Sama-sama doakan. Ya, siap.
โอเคบาย
Ikut ke Thailand.
Lewat inilah ini ya, kita ke Thailand.
ตอนนี้การเดินทางเราเริ่มขึ้นแล้วนะครับเมื่อกี้ก็เต็มไปด้วยความ เต็มไปด้วยความตื่นตันใจ นี่ก็จะวิ่งผ่านทุ่งนาไปนะ มีลักษณะเลี้ยวรถเลี้ยวไปเรื่อยๆเข้ามา อ่ะ ตอนนี้สิบโมงสิบห้านาทีนะครับเราออกเดินทางมา
แม่น้ำบาตังอาไซนะครับ แม่น้ำสายนี้นะครับ บรรพบุรุษของเราเนี่ยใช้ในการเดินทางนะครับ ตอนที่เดินทางไปประเทศไทยก็ใช้แม่น้ำสายนี้นะครับ เพราะว่าญาติญาติพี่น้องของเราที่นี่ก็ได้บอกนะครับ ว่า ท่านก็ใช้เส้นเส้นทางเส้นนี้แต่ในสมัยนั้นนะครับ เรือก็ยังไม่มีเครื่องยนต์เหมือนในปัจจุบันนะครับ ก็คงต้องใช้เวลานานนะครับ กว่าที่จะถึงจุดหมายปลายทาง นะครับ แม่น้ำก็มีความกว้างนะครับ แล้วก็น้ำเชี่ยวนะครับ น้ำค่อนข้างจะเชี่ยว เพราะว่าก่อนหน้านี้เมื่อคืนนะครับ ก่อนหน้านี้ฝนตก แล้วก็ต้นน้ำก็น่าจะอยู่ในในหุบเขานะครับ ก็เลยทำให้เกิดน้ำเชี่ยวนะครับ พอสมควรเลย แต่ว่าถ้าเราดูจากลักษณะของเรือนะครับ ก็ ไม่อันตรายอะไรนะครับ เพราะว่าเรือไม่ขยับเลยนะครับ ตอนที่ผมนั่งอยู่เนี่ยความกว้างของเรือก็ประมาณเท่ากับคนนั่งพอดีนะครับ แต่ว่ามันไม่ มันไม่ได้น่ากลัว มันไม่ได้โคลง ไม่ได้ขยับนะครับ
เรือวิ่งไปตามลำคลองแบบนี้นะครับ ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงนะครับ ตามที่ทราบข้อมูลมานะครับ วิ่งจากที่นี่เข้าไปที่ท่าเรือเชียงราวนะครับ นี่ก็น่าจะเป็นคนงานที่มาทำงาน ฝั่งนี้ก็เป็น การเดินทางอย่างต่อเนื่องนะครับ เป็นสองฝั่ง ของแม่น้ำนะครับ ฝั่งนั้นก็เหมือนกันมีเรือ สองฝั่งแม่น้ำบางช่วงบางตอนมันก็มีกระแสน้ำเชี่ยวนะครับแต่ว่า ด้วยความชำนาญนะครับก็รู้ จะเลี้ยวรู้จุดที่จะชะลอ นี้เรือก็วิ่ง ไปเรื่อยๆในคลองนี้นะครับ การเดินทางจาก การเดินทาง การเดินทางในช่วง ช่วงนี้นะครับค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะพบกับธรรมชาติที่มีความสมบูรณ์นะครับ สองฝั่งริมสองฝั่งตลิ่งก็ยังสมบูรณ์ไปด้วยต้นไม้นะครับยังไม่มีการการขุดการรื้ออะไรต่างๆนะครับ แล้วก็วันนี้เมื่อวานฝนตกนะครับน้ำค่อนข้างจะเยอะนะครับ ในช่วงนี้นะครับก็จะมีคนเข้าออกเยอะเนื่องจากว่าคนที่เคยอยู่นอกบ้านก็จะกลับเข้ามาอยู่เข้ามาบ้านที่กาเซโรในช่วงของฮาริรายออีดิลฟิตรีครับ อ่า เป็นเรือได้ยัง อ๋อหลอดทองนะครับ อ่าใน บริเวณแม่น้ำเส้นนี้นะครับมีแหล่งแร่ทองคำอยู่นะครับมีการขุดหาแร่ทองคำ นี่เรือเราวิ่งตามสองคันนะครับ อ่าครับ ในอดีตนะครับโหทวดผมตอนที่เดินทางออกไปจากที่นี่นะครับ ก็ใช้เส้นทางสายนี้ในการเดินทางนะครับแต่ในสมัยนั้นเนี่ยยังไม่มีเรือที่มีเครื่องยนต์ลักษณะแบบนี้นะครับก็คือใช้เรือแจวเรือพายออกไปนะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ ปีที่ผ่านมานะครับ อพยพไปจากที่นี่แล้วก็ไปเรื่อยๆนะครับไปทางแหลมมาลายูจนไปตั้งหลักปักฐานอยู่ที่อำเภอเกาะยาวจังหวัดพังงานะครับแล้วก็ ก็เป็นต้นตระกูลของพวกเรามาจนถึงทุกวันนี้นะครับเป็นอาหมาของพวกเรานะครับ สองข้างทางนะครับก็จะมี การประมงจะมีเรือลักษณะแบบนี้ การเดินทางในช่วงนี้ร่องน้ำจะแคบลงนะครับ แล้วก็ธรรมชาติก็ค่อนข้างสมบูรณ์ครับตรงนี้ เราเดินทางมาได้สักประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ อีกประมาณสัก เกือบเกือบชั่วโมงเราก็จะถึงท่าเรือนะครับชื่อว่าบราวน์ เรือเล่นน้ำเต็มเลย ตายก็ใจเขาเด็กๆเล่นนะ ตอนนี้ก็ถึงท่าเรือแล้วครับ จะถึงแล้วครับ เอ้าไปเกลือก่อน
อยู่อยู่ ตัวหนึ่งมันต้องเข้า
Mungkin cocok jadi ini.
ท่าเรือชื่อว่าบราวน์
Min min mana
เทียบท่าแล้วครับ
Cari emas di situ. Mana ada emas di situ?
เป็นท่าเรือบราวน์ครับ
ไม่ใช่ชำนาญเลยแกขึ้นมาบ่อย อยู่ลำนี้กันนั่น อยู่ลำนี้กันนะเรียบร้อย ท้ายกองกองอะไรมันพอท้ายกองหรอ
อ่ะตอนนี้มาถึงท่าเรือบราวน์นะครับ
ไม่อยู่ อันเรือเรือออกกันนะเรือ เรือเรืออะไรกันปะ
Ini juga keturunan Gumba ini.
Ahmad juga.
Ahmad ini rumah ini ya. Ya.
Yang Lubuk Resam. Nah, anaknya ada satu di sini. Itu Ramona
ตัวเซม คนสุดคนที่สองที่ลูโบรอซัมนะซึ่งแกยัง ลูกชื่อซารีมูนาซึ่งบ้านหลังนี้เป็นเป็นบ้านล้านของซารีมูนา
ซารีมูนา
ตามกงอามัดกัน ไม่ได้ดูไว้บ้าวเป็นดูหลังครับ